ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะคะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อนี้แอดก็มาตามต่อเนาะค่ะเลขอาจารย์วัดป่าเฮาเนาะค่ะ อาจารย์วัดป่านะคะเข้าเต็มเต็มอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะหกสามสามหกเนาะค่ะ ค่ะเลขเสือกผูกคอนะคะว่าเฮ็ดให้ผิดหวังคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ อยากร่วมบุญเนาะค่ะเฮ็ดอ่าศาลาการประเรียนเนาะอาจารย์ก็ ร่วมได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อดินก็ท่านได้อ้อมวัดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ เอฟ ซี จะอ่าแฟนช่องที่ได้ร่วมเอาดินเข้าวัดก็ขออนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะรถหนึ่งก็สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ รถละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่น้องค่ะ ทางนี้ก็กำลังสิบูรณะใหม่ซ่อมแซมเนาะค่ะซึ่งหลังคาก็ยังทันได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะวันนี้แอดก็จะพาไปกราบพระอาจารย์เนาะค่ะตามต่อเลขเสือกผูกคอเนาะค่ะเฮ็ดจังได๋คือ แม่นคักแม่นแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ถือว่าบ่ผิดหวังค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องที่เป็นแฟนคลับแฟนประจำก็คือสิได้ ฮู้ได้เห็นไปนำกันอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปกราบพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะอาจารย์คะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเนาะเจริญพรพี่พรพารวย
ค่ะ
กับพรชาแนลกับสุพารวยนี่เนาะ
เจ้าค่ะ
คือมาแบบมืดๆนะมันน่ะ
โอ้ยผมมาบ่ได้อาจารย์
บ่
ค่ะเพราะว่าเสือกผูกข้อมาแห้งเลยค่ำอะไรก็ต้องหมุนมาได้อาจารย์พุ่นน่ะตีรถมาจากวังสามหมอกาฬสินธุ์พุ่นน่ะ
โอ้ ค่าน้ำมันบ่แพงบ่มันน่ะ
โอ้ยพอแห้งแล้วอาจารย์พอแห้งแล้วแต่ว่า
บ่
ค่าน้ำมันนี่เพิ่นก็บ่ให้เซ็นนะอาจารย์
มันเส้นบ่ได้แล้วค่าน้ำมัน
เอ้ยเนาะตั้งเทื่อกับโอ้ยแต่แล้วน้ำมันสิเบิดแล้วน้ำมันสิเบิดแล้วอาจารย์เอ้ย
บ่ถึงกับสมกับพระเจ้าทืบตีนใส่อยู่นี่เนาะ
แม่นเจ้าค่ะแม่นเลข
ขึ้นนึกว่าสามรอบเลยเนาะเว้าอยู่เนาะว่าเที่ยวสามรอบพุ่นเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะเพราะเพิ่นก็ย้อนเพิ่นว่าเพิ่นเที่ยวสามรอบเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
มันก็มาหกสามสามหกก็ถือว่าโอเคเนาะอาจารย์
จ้า ก็ยังเพิ่นก็ยังถิ่มไทยเฮาอยู่เนาะเพิ่นก็ยังว่าสามหก
ค่ะ
หกสามนำเด้อว่าซั่น
ค่ะ
วางซั่น ก็ถือว่าก็ดีอยู่เนาะ
ค่ะเพิ่นยังซอยอยู่เนาะอาจารย์
จ้า
ค่ะแต่ว่าเลขเขาคือมีซีรีส์อยู่บ่อาจารย์
ถือว่า
เอฟ ซี บ่มีผู้ใดโทรมาบ่มันไปหลงนำอันเลขแปดเขาเจ้าบ่จักอาจารย์
ย่านแม่นไปน้ำเลขแปดอยู่บ่มันจังได๋
ย่านอยู่อาจารย์
ในผู้
มีซีรีส์หา เอฟซี
แต่ว่าแต่ว่าเลขเฮามันก็เข้างวดหนึ่งแล้วเนาะ
แม่นงวดว่าหันเทิงเข้าเทิงอัน
ตามหลัก
เจ็ดเก้าเข้าเทิงหกหนึ่งเนี่ยอาจารย์
จ้า
เอฟ ซี ก็น่าสิอย่าถิ่มอย่าปาเฮาเนาะ
จ้า
แต่ว่าเลขเขามาเนี่ยเห็นมิดซีรีอยู่อาจารย์สายเดียวก็หันมีเข้าเขาอยู่แอดโซกอยู่เด้อนะย่านมัน เอฟ ซี หลงทางไปนำบักแปดเบิดอยู่จ้ะ
<laughs> แปดคักเลยเนาะเอ้า
เออว่าสิรับกินอยู่นะอาจารย์ว่าสิรับกินแปดอยู่งวดบางอย่างเนี่ยโอ้เงินบ่มีซื้อพี่น้องคันมีเงินนี่รับกินแปดเลยเพราะมันดังแฮงบ่แม่นหยังดอกอาจารย์
จ้ะ
เขาเจ้าซื้อบ่ได้อันเบิดเนาะจังได๋ก็บ่ออกก็คิดว่าเนาะก็เว้าในคลิปไปอยู่เด้อาจารย์จังได๋แปดก็บ่อยู่แล้วงวดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะพี่น้องซื้อบ่ได้เนาะก็เว้าอยู่เด้
อืม เลขหกตัวฮอดก็บ่มีไงเลยเนาะ
หมอบ่มีฮอดจักตัว <laughs> บ่มีฮอดแปด
อย่าว่าแต่หกสามตัวหน้าสามตัวหลังก็บ่มี
บ่มีฮอดแปดปนเลยแหมอาจารย์มันตัวแน่นอนเด้เนาะ
อืม บ่ แม่นอยู่ดอก
โอ้รัฐบาลนี่อันวงกลมๆนี่มันแน่นอนเด้มันก็ล็อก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 แลนหนีหมดเนาะแปด
จ้ะ แม่นแล้วแต่มันสิหมุนไปทางใดล่ะเนาะคือว่านั่นล่ะเนาะลูกกลมๆ
ค่ะ ค่ะนั่นนี่เฮาก็ใช้
เราก็บ่รู้
เอฟ ซี เฮาเบิ่ง ดี เอ็น เอ ก็น่าอาจารย์เนาะ
จ้ะ
ได้ว่าเพราะว่ามาทายพระอาจารย์นี่ผู้เพิ่นเสือกผูกคอเนาะค่ะเพิ่นก็มาถืบตีนใส่คักแน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะก็ขออนุญาตบาดคำอาจสิเว้าบ่สุภาพเนาะภาษาอีสานเฮาก็หมายความว่ากระทืบตีนก็กระทืบตีนอีหลีแหละค่ะพี่น้องค่ะ
จ้ะเพิ่นถืบใส่อีหลีนั่น
ค่ะเพิ่นทืบใส่อีหลีเนาะค่ะ
จ้ะสามเทื่อพู้นนะ
ค่ะ หกสามสามหกเนาะค่ะก็ถือว่าเลขซ้ำนี่ก็ถือว่าถ้า
เที่ยวขึ้น จ้ะ
เอฟ ซี เล่นแต่ของพระอาจารย์เฮานี่ก็คือคิดว่าบ่พลาดเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะก็สิพอได้อยู่นั่นล่ะเนาะ
พอได้อยู่มันสิบ่ได้หลายก็ถือว่าบ่ขาดทุนนะอาจารย์
ก็สิบ่พอได้ค่า
อืม
ปูนค่าหยังอยู่บ่ฮึจั่งใดบุ
เนาะจังว่าอยู่อาจารย์
เพิ่นผู้เพิ่นได้ก็สิ
อืม
มีอยู่บ่ฮึ
เนาะเพราะว่างวดที่แล้วเฮาเข้าเทิง
จ้ะ
หกหนึ่งเข้าเทิงเจ็ดเก้าเข้าบนเข้าล่างงวดที่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
อันนี้เลขก็บ่เต็มนี่เนาะเว้าถึง
ค่ะแม่นอันนี้บ่ได้เลขดังบ่ได้ชนเลขดังเลยล่ะค่ะอาจารย์เนี่ย
เลขบ่เต็ม จ้ะ
ก็ถือว่า
โอ้เพิ่นก็เก่งเติบอยู่เนาะเพิ่นผู้นี้เนาะ
แม่นแต่ว่างวดนี้บัดนี้เฮาสิเอามื้อใดอาจารย์ เอฟ ซี คือสิคล้องแล้วดอกบัดนี้คือสิบ่หลงไปนำบักแปดเบิดดอกเจ้าค่ะ
เอามื้อนี่ละวันพระน้อยนี่ล่ะ
โอ้วันพระหน่อยโอ้ค่ะ
เนาะ เอาวันพระน้อยแต่ว่า สิได้เฮ็ดสังฆทานให้เพิ่นแหล้วบัดนี้
อืมเฮ็ดสังฆทานเด้ออาจารย์
แม่นสิได้อุทิศให้เพิ่นตั่วเราบอกว่าได้เฮ็ดสังฆทานแล้วก็เพิ่น
ค่ะ อืม
ขอจักหน่อยแล้วก็ช่วยเฮ็ดช่วยสร้างนำตั่ว
ค่ะโอ้
สร้างนี่ล่ะสร้างศาลาสร้างหยังเรานี่ล่ะ
อ่าที่ว่าอ้อมๆเฮานี่ก็เทิงหลายๆอย่างก็ได้ถ่ายให้
อ้อม
เอฟ ซี เบิ่งแต่ตอนยังบ่มืดอยู่ดอกอาจารย์ดินก็ทันได้อ้อมวัดอยู่เนาะอาจารย์เนาะดินก็ทันได้อ้อมศาลาการประเรียนเฮาอยู่
ๆจ้ะ จ้ะ จ้ะดินก็ยังบ่
ค่ะซึ่งอาจารย์รับปากเพิ่นว่าถ้าถืองวดนี้ว่าจังใดเนี่ยก็เฮ็ดสังฆทาน
เฮ็ดสังฆทานให้หน่อยหนึ่ง
ก็ซื้อปูนซื้อทรายเนาะ
ซื้อปูนซื้อทรายให้
ค่ะ อ้าวค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดโชคหมานเนาะค่ะอยากร่วมกับพระอาจารย์เฮาก็ติดต่อค่ะอาจารย์มาได้เนาะค่ะอยากได้เบอร์โทรพระอาจารย์ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวอาจารย์ลงเบอร์โทรให้เขาเจ้านำเราได้เป็นหยัง
ลงเบอร์โทรแล้วเนาะ
จ้าจ้าเพราะว่าหาเขาเจ้าโทรติดต่ออาจารย์โดยตรงเลยเนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะเอาจั่งซี้อั่นเบอร์โทรนี่ก็คือเป็น ไอ ดี LINE จั่งซี้นะ
ค่ะโอ้ทักแชททักไลน์มาได้เนาะอาจารย์
เป็นหยัง จ้ะ
ค่ะเลขาไปใช้เนาะเลขา ค่ะวันนี้เฮาก็สิเฮ็ดมื้อ
มื้ออื่น
มื้ออื่นเนาะค่ะ
มื้ออื่นยามมื้อแลงเด้อ
มื้ออื่นยามมื้อแลง
มื้ออื่นยามมื้อแลง มื้อฮื้อเราจั่งมาเอาเด้อ
ค่ะมื้อฮื้อก็ค่อยสิมาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เบิ่งเนาะ
จ้า
ค่ะจังใดก็ตามไว้แต่ว่าบัดนี้ซั่วสิฮอดมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่อาจารย์พอมีแนวทางไปให้พิจารณาก่อนบ่เจ้าค่ะ
มีตั่ว
มันบ่ค่ะ
มี มี
อืม
มีอยู่แนวทาง
ค่ะเดี๋ยวเขาจังได๋สิขึ้นเบอร์โทรให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
จ้ะ มีอยู่เพราะว่าเขาเจ้าก็ มันก็จั่งใดล่ะบัดนี้ มันก็ฝันต่องวดเลยนะ
ค่ะอืม
ฝันแต่นั่งอยู่หั้นมื้อนี้ก็นั่งอยู่หั้น เพิ่นน่ะว่าเลขออกเก้าหนึ่งเก้าศูนย์นะไปบอกเพิ่นไปซื้อเอาแหน่
อืม
ฮ้วย
อืม
มันแม่นบ่เก้าหนึ่งเก้าศูนย์มันสิมาจั่งใด มันมาตอนเที่ยงแล้วเดะผู้ใดสิไปซื้อทันว่าซั้น
ค่ะโอ้แต่ว่าตอนเที่ยงกับท่านเนี่ยอาจารย์
บ่ทัน
คันส่งสิทธิ์ไปน่ะ
ทันอยู่บ่
ท่านเขาบ่ลงคลิปแล้วก็ส่งเขาไลน์ให้ เอฟ ซี เลย
บ่
ท่านเจ้าค่ะท่าน
โอ้
เพราะว่าเขาเจ้าปิดบางบางบางบอนก็ปิดบ่ายสองเจ้าค่ะ
อืม
ก็ถือว่าท่านเนี่ยอาจารย์
เห็นลางหม้องก็
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงก็ปิดแล้วจั่งซี้นะ
อืมค่ะบาง
สิบโมง
ค่ะหลายๆท่านก็ถือว่าปิดส่งมาบอกอยู่แอดเขาปิดบ่ายสองพุ่นเด้อว่าซั่นว่า
เพิ่นน่ะว่า
คันมีตัวดีๆก็ส่งให้ในซุ่มอยู่ต่างประเทศก็คือกันอาจารย์
อืม
อ่ะ
เพิ่นก็เลยว่า เอ้า เอาจั่งซี้ว่าซั้นนี่ บอกตัวนี้ไปแล้วเอาให้เพิ่นต่องวดไปโลดเด้อคันมันเข้าบ่เชื่อข้อยว่าซั้นนี่
ค่ะ
ว่าจั่งซี้ล่ะบัดนี้
อ๋อเพิ่นว่าหั่นแม่นบ่อ๋อ
แม่น เพิ่นว่าเลขมันสิออก อั่น อั่นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเด้อว่าซั้นนี่ ว่าจั่งซี้ล่ะ
อืมแต่ตอนก่อนเที่ยงหั่นตอนเที่ยงหั่น
แม่น เที่ยงเที่ยงนี่ล่ะ
อ๋อค่ะโอ้ยคันซั่นมันก็เธอได้ทั้งล่างทั้งบนอีกตัวซั่นเนี่ยอาจารย์คันมันโทรไปบอก
แม่นอยู่บ่
Pon Pharoi แม่นเจ้าค่ะ
อืม
คันมันส่งไลน์ไปบอก
บัดนี้เพิ่นก็ว่าบ่เชื่อ คันบ่เชื่อ คันครูบาบ่เชื่อนั่น ถ้าเบิ่งเด้อ อาซั้นเอาตัวนี้ไปก่อนบ่เชื่อว่าซั้นนี่บอกอีก
โอ้
บอกเราอีกเดะสามตัวเด้อบัดน่ะ
บ่โอ้ให้ว่าให้ว่าปล่อยไปเลยต่องวดคือว่าบ่ต้องรอเลขดังเลย
แม่น คันบ่เชื่อ บ่เชื่อก็
อืม อืม
เอาตัวนี้ไปบอกเพิ่นไว้ต่องวดโลดว่าซั้นนี่ว่าจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ ให้ว่าบ่ต้องบ่ต้องว่าบ่ต้องว่าเฮาสิบ่ได้ไปกอบไผเลยก็คือว่าคนเขาเบิ่งต่างๆนานาก็สิว่าโอ๊ยไปเอาเลขดังเพิ่นมาบ่จังซั่นจังซี่บัดนี้คือว่าบ่ได้นั่นชิงปล่อยก่อนหมู่เลยเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ ปล่อยก่อนเลยจ้ะ
ก่อนก็อะไรได้สิว่าบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวสิว่า
พอโตเนาะอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวเพิ่นสิว่า โอ้ ท่าจอบแต่หมู่อยู่หั้น
เออ <laughs> อันนี้บ่ต้องกักเลยเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะอันนี้บ่กักเพราะว่า
คือว่ามั่นใจก็คือปล่อยเลยเนาะ
มั่นใจได้ยินจั่งใดได้ฟังจั่งใดก็
อืม
เอาตามเพิ่นจั่งซี้ล่ะ
ค่ะบางเทื่อมันก็มีผิดพลาดแน่ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าความมั่นใจเฮาก็อยากให้ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะอาจารย์
จ้า จ้ามันก็ผิดแหน่ อยากได้เฮ็ดได้สร้างจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ก็อาศัย อาศัย เอฟ ซี เนาะพี่พร
ค่ะอาศัยเอฟ ซี ค่ะ
อาศัย เอฟ ซี เรา เพราะว่าอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศเราก็ นี่แหล้วคันบ่แม่นเพิ่นเราสิเอาไสมาสร้าง
ค่ะ
แม่นบ่
จ้ะ
เราสิไปหาไส
ค่ะ
แต่นั่งอยู่นี่ยุงก็ยังกัดเนาะ
แม่นอยู่อาจารย์ยงนะ
พัดลมเปิดก็ยังบ่พอเนาะ คือเพิ่นเว้า
ค่ะ พัดลมก็ขาดแคลนเนาะอาจารย์เนาะ
อืม จ้า จั่งซี้ล่ะ
เอาหาผู้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นใจดีอยู่ทางต่างประเทศเนาะค่ะอันใดมันขาดมันเหลือเพิ่นอาจสิอ่าเจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญอาจสิพิจารณาเนาะอาจารย์เนาะ
จ้าพระก็หลายพระอยู่นำเพิ่นก็หลาย
ค่ะ ค่ะพระก็หลายรูปเนาะอาจารย์
หลายก็ตกเดี๋ยวนี้ก็ มาอีกแล้วก็สิเป็นสิบเก้าวะ
ค่ะสิบเก้ารูปเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะสิบเก้าลูกบ่แม่นบอกเลขเด้
ค่ะว่ามันบอกเลขกันบ่
บ่แม่นบอกเลข
ค่ะหามันมาแล้วว่าหันเก้าศูนย์มันนี่สิเก้าหนึ่งอีกสินะอาจารย์นะ
<laughs> บ่ไปเลย
เออมันบ่แน่นอนแน่อาจารย์ค่ะ
จ้ะ นี่ล่ะเพิ่นก็ให้มา
ค่ะ
ปึ๊ดมาโลดเอาเอาคันคันบ่เชื่อเด้อครูบา
อืม
คันมันออกตัวนี้แล้วเอาสามตัวนี้ไปเพิ่นบอกว่าสามตัวบอกเพิ่นไปเลย
ค่ะ โอ้ แต่เพิ่นว่าบอกเก้าศูนย์ก็ถูกแล้วเด้อาจารย์ศูนย์เก้าเก้าศูนย์น่ะ
แม่นเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งบ่ใช่นี่
ค่ะอืม
วาจั่งซี้ล่ะบอกเพิ่นโลดว่าซั่น
เขียนเลขเบอร์โทรพระอาจารย์ลงในนี้ลง
เบอร์อิหยังคะ
ศูนย์ ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสามสาม
เก้าสามสาม
สี่หกเก้าเก้า
สี่หกเก้าเก้า
เป็น ไอ ดี ไลน์นำเด้อบอกเพิ่นนำแหน่ ฝากบอกเพิ่นนำแหน่
เบอร์โทรไอดี ไลน์ค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าก็มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งอยู่เด้ออาจารย์จองแผ่นทองมาหั่นก็คือบูชาแผ่นทองค่ะค่ะผู้ใดอยากบูชาแผ่นทองหนุนดวงเนาะอาจารย์เนาะ
อืมจ้ะจ้ะ
ก็ติดต่อมาได้ค่ะทางพระอาจารย์ก็ได้ทางพรพระรวยก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
จ้ะ
ค่ะแต่บัดนี้เพิ่นซิมมาสามตัวว่าจังไดคะอาจารย์
บอกเลยบ่
ค่ะบอกเลยค่ะ
บ่ให้ไปเสี่ยงคืนนี้เบิ่งบ่รึจั่งใด
ให้ เอฟ ซี เสียงซอยเลยเจ้าค่ะ
เอาเอาจั่งซี้เอาไปเสี่ยงนำกันซะเนาะ
แม่น
จ้า
แม่นบ่สู่พารวย
ร่วมแรงร่วมใจ
จ้า
เฮาเอาไปเสี่ยงนำกันซะบ่ จั่งสิบ่ได้อั่นอิหยังก็เขาเอิ้นนี่ก็เขาเอิ้นก๊อบบ่
ค่ะแม่นบ่ก็ไผค่ะ
บ่ก็ไผ
บ่ก๊อบไผจั่งซี้นะ
ค่ะ
จ้า
เพิ่นก็บอกว่าจั่งซี้ หกสองสี่เด้อว่าซั่น
หกสองสี่
แม่น
ค่ะโอ้ก็ถึก
กับสองแปดว่าซั่น
ห่วยสองแปดมาอีกแล้วติ
สองแปด
บ่เขาบ่อิ่มบักแปดเพราะแห้งบ่เพราะว่าอยากหักบักแปดออกอาจารย์
มันสิมางวดนี้เหรอ
เฮ้ยผู้ลางคนว่ามันกวดให้เรียบบ่ลอตเตอรี่จนบ่เกลี้ยงเนาะจนบ่เหลือเนาะอาจารย์ เอามาหามางวันนี้เนาะอาจารย์เนาะ
คักๆๆเนาะ จ้ะมางวดนี้ล่ะ
อืมเอาสิส่องให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะเอาสำหรับพี่น้องเนาะค่ะอยากร่วมบุญกับพระอาจารย์เนาะค่ะเบอร์โทรพระอาจารย์เฮาเป็น ไอ ดี ไลน์อันเดียวกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อทักแชททักไลน์มาคุยมาเว้านำเราได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะหากผู้อยากร่วมบูชาแผ่นทองก็ดีหรือว่าอยากเป็นซื้อปูนซื้อทรายซอยอาจารย์ก็ติดต่อโดยตรงเลยเนาะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ขยายอีกดู
ใช่อีกบ่ โอ้ยยัน เอฟ ซี บ่เห็นอ๋อค่ะชัดเจนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็อย่าลืมเอาไปเสี่ยงเนาะค่ะหรือว่าผู้ใดมีคาถาเสี่ยงเลขก็ลองเสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นมีคาถาเสี่ยงเลขอยู่เด้อพี่น้องว่าเลขสิเข้าหรือบ่เข้าเนาะ
แม่น
หกสองสี่สองแปดนะคะอย่าฟ้าวอิ่มบักแปดนะคะพี่น้องเด้องวดนี้แหละมันสิมามันสิมาหลอยหลังค่ะพี่น้องค่ะสองแปดเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
ค่ะจังใดก็ฝากไว้แนมฝากไว้พิจารณาจ้ะ ค่ะวันนี้ก็สิขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะสำหรับ แนวทางดีๆต้องงวดฝากตอน เอฟ ซี บ่ได้กอบผู้ใดปล่อยเลยแบบบ่กักค่ะพี่น้องหลังเข้า
จ้ะ
หกสามสามหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ผู้มาก็มามืดๆเนาะ
ค่ะมืดก็มา
มาก็มาแต่ไกลบัดนี้โอ้
ค่ะเพื่อ เอฟ ซี อาจารย์ให้จัง
เฮ็ดจั่งใดเนาะบ่มีแนวฝากแล้ว
<laughs> ค่ะ
<laughs> ขับมาไกลน้ำมันก็แพงเนาะคือเพิ่นว่าล่ะผู้ใดฟังก็กดไลก์กดแชร์
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าเบิ่งเป็นกำลังใจให้ต่อกันเนาะอย่าเลื่อนผ่านจั่งซี้นะ
ค่ะอาจารย์
อย่างน้อยๆก็พอได้ค่าน้ำมันก็ยังดีเดะเนาะ
ค่ะอาจารย์เพราะเพิ่นบ่ให้เซ็นแหมอาจารย์
จั่งซี้นะ
<laughs> ก็ลำบากในจักหน่อยนะอาจารย์เนาะ
อืม กดช่วยกันเพราะว่าเราก็
ค่ะ
ช่วยกันหาแนวทางดีๆเนาะ
ค่ะ
ผิดถูกก็ ก็อย่าว่ากัน
ค่ะ
พิจารณาอีกทีหนึ่งเนาะก็คือว่านั่นล่ะ
จ้าอาจารย์ ค่ะ
นั่นน่ะ
ค่ะจังไดค่ะ
ก็ขอให้สุขุสุคนก็อยู่ดีมีแรงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าได้โชคได้ลาภนำกันเด้อบัดนี้เด้ออาสาธุ
ค่ะสาธุค่ะพี่น้องค่ะจังไดก็อย่าถิ่มอย่าปะเลขพระอาจารย์เพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะเสือกผูกข้อถือว่าแม่นยำเนาะค่ะ
สองงวดละ
สองงวดที่แอดบ่มาก็เป็นหนึ่งงวดเนาะค่ะเป็นสามงวดติดๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้ะ สามสามงวดแล้วจ้ะ
ค่ะสามงวดติดๆเนาะค่ะห้ามพลาดอยากรวยพี่น้องค่ะ